เฮ้ยสุดยอด โอ้ย ทุลักทุเลเลย นะครับ โอ้ย สุดยอดสุดยอด ปลากดคังครับ ผลงาน ของเครือ เบ็ดจมหนังเลย โอ้ถ้าฟังกระโยชน์ทอดฟัง น้ำขึ้นครับ เดี๋ยวก่อน มันเอาไปของใครอยู่บรุษ ครับ พอๆกัน กับเสามือนี้นะครับ สำหรับบาลันล่องโขงนะครับ ลงมาหา ยามเบ็ดนะครับ เบ็ด ขั้นเหนือใส่เดือนนะครับอยู่ ริมตลิ่งแม่น้ำโขงนะครับช่วงนี้น้ำโขงก็ขึ้นหลาย ครับ ขึ้นสูงแล้วครับน้ำเหนือก็เริ่ม มา ฝนก็เริ่ม ตั้งเข่ามาหลายแล้วครับ พายุก็เข้าช่วงนี้ ครับ ฮะเบิ่งยามเบ็ดกันครับ น้ำโขงขึ้นจักหน่อยขึ้นบ่หลาย แต่ก็ขึ้นอยู่ครับ เป็นได้ลังนี่ เหมือนกัน ลังนี่เป็นได ลังนี่ก็บ่เห็น ขั้นนี้ เบิ่งขั้นนี้ครับ ขั้นนี้คือบ่เห็นเนาะ ช่วงนี้น้ำขุ่นหลาย น้ำฝนนะครับ ขั้นนี้กงเลย โอ้ยสิได้งมเอาเลยขั้น จะไหนเดี๋ยวบาน เอาไปของเลยครับ เอ้า หลังนี่ เนี่ยยังคือเก่าครับหลังนี่ บ่ถือ เบิ้ง มีหลังนี่แหละ ขั้นจมน้ำเลย ยังงมหากัน เดี๋ยว หลังนี้ยังไงละบาด เดี๋ยวหาหมองว่างอันนี้กัน โอ้ยสิจะเปียกน้ำเลยแล้วบาดนี้ เนาะ เริ่มจุดแรกครับ ที่จะได้งมแล้วเนาะบาดนี้เนาะ เดี๋ยวถอดรองเท้าบุญบาด ของซื่อๆบ่ คือบ่หยุดให้แน่นี่ เบ็ดกำลังบ่ใหญ่ทำได้บ่ เป็นได โอ้ยสิได้งมเบิ่งแล้วบ่ ถือไข่อยู่ลงทุนเปียกน้ำเลย อะ นี่แนวเปียกบ่ มีแนวเปียกเนาะ โอ้ย บักเลิกนึง จะฟังโยดบ่ เห็นตัวปลาใครอยู่เนาะ คือมิดอยู่วะ โอ้ย อย่าหลุดไปเลยเด้ เอาเลย เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่ โอ้ยมาผู้เดียวสำบายเลย เบิ่ง เหลือหลาย นี่เนาะ อุ้ย เคลื่อนที่มันจะเคลื่อนเหนียว ดอกเอ้ย อ๋อพังโยดกระโยด ได้หรือเปล่า นี่เด้อลูกเอ้ย ของเครือพี่น้อง เดี๋ยวเกี่ยวมานำ แกะ เฮ้ยสุดยอด ทุลักทุเลเลย นะครับ โอ้ย สุดยอดสุดยอด ปลากดคังครับ ผลงาน ของเครือ เบ็ดจมหนังเลย โอ้ถ้าฟังกระโยชน์ฟัง น้ำขึ้นครับ เดี๋ยวก่อน มันเอาไปของไข่อยู่บรุษ ไข่อยู่บรุษ อย่างเอ้ย เตรียมให้ล้างแหละ สุดยอดเลย โอ้ขึ้นโคกกัน สุดยอด นี่แหละครับ ผลงานเนี่ยใส่เดือนนะครับ ช่วงน้ำขึ้นช่วงนี้ บ่จำเป็นต้องหาเหยื่อ ลอยก็ได้ครับ บ่จำเป็นต้องหาเหยื่อปลามาหล่อเขาใส่เหยื่อใส่เดือน ได้เบิดครับ ขอแต่ว่า ใส่ถือหมองมัน เฮ้ยล้างตัวนะ ฮะ โอเคละ เจอ สามลังแหลกกัน เจอไปลังหนึ่ง ยามไปเรื่อยๆครับ ยามเบ็ดสามหลัง เห็นไปแล้ว ปรากฏปลาเครื่องตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ใส่เหยื่อลอย ตัวนี้ใส่เหยื่อ ที่รอนะครับ เบื้องหลัง เหลือแต่ขา มันผอกอยู่ด้วยนี่ หลังนี่ก็ลุดไปพี่น้อง หลังนี่ก็ลุดไป เป็นได้หลัง เบิ่งหลัง เอาอุปกรณ์ก่อน ถอดรองเท้าบูทอีกแล้ว ไปหาใหม่ลายที่หก ที่ถือบ่ถือครับมันก็มาของ ปลาส่วนมากมันจะอยู่ในหมองน้ำบุงแง่เข้าไป โอ้เหยื่อลาย พกลายกับบ่เป็นเหลือ โอ้ยพี่น้อง เบ็ดล่าไป หมากเบ็ด เบิ่งดู หมากเบ็ดจนล่าปังสาง โอ้ เสียหายเลย บ่ได้ นี่ไปของเลยรุด เป็นอย่างสีเนาะ ไปดู เสียดายเลย สั่นกับสุดยอดแล้วนี่ เด็ดอ่อนเบ็ด ต้อง เอาขนาดใหญ่กว่าคนนี้ ยามน้ำบ่ทันนี่รุดเบิด เพื่อหอนจะมาเสา รุ่นหลังสุดท้ายบ้านี่ โอ้ ใจงานแทนๆเลย บ่ผ่านบ่ผ่าน เป็นตะเขามาขนาดเลย เนี่ยร้อนซื่อๆ ใส่ไปลังหนึ่งบ่อยู่นี่เนาะ ใส่ปลาไปลังหนึ่ง เถือมันเข้ามาเล่น อ่ะ ใส่ปลาไปลังหนึ่ง จังไปใส่อยู่ลุ่ม ไป จังไปสรุปผลงาน <laughs> ครับ ยามเบ็ดครบแล้วครับ เบ็ด 10 กว่าหลัง ถืกหลังหนึ่ง หลุดไปหลังหนึ่ง เบ็ดล่านะครับ หลังหนึ่งนะครับ นี่แหละ ตัวที่ถืก ตัวที่ได้ ยังพอได้มันก็ประมาณอยู่วางโลนี่แหละครับ ปลาตัวนี้ครับ เบ็ดหลังบ่ใหญ่ เฮ็ดให้มันล่าไปครับ ฮะ ส่ำนี้ก็พอได้แกงย้อนอยู่ครับ ครับ บ่าวรัฐล่องโขงนะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวรัฐนะครับ สำหรับบ่าวรัฐนะครับก็หากินอยู่ตามลุ่มน้ำโขงนี่แหละครับ ทำมาหากิน พอได้กินใส่เบ็ดใส่มองนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ครับผม สวัสดีครับ กลับบ้านก่อนครับ